ตอนนี้อยู่ที่ ใกล้จุดตัดพระราม 6นะครับ ชุมชนบุญร่มไทร ขบวนที่กำลังมานั้นเป็น รถด่วนดำนะครับ วันนี้รถเสียเวลาไป นี่ก็เที่ยง นี่ก็เป็นริมทางรถไฟนะครับที่อยู่ เป็นชุมชนบุญร่มไทรนะถูกไล่รื้อออกหมดแล้ว แล้วก็ มาตั้ง รั้วลวดหนามนะครับ กั้นพื้นที่ของการรถไฟไว้เรียบร้อยบ้านคนอะไรก็ออกไป อันนี้ก็ถ่ายไว้ที่นกนะฮะ โซนนี้ครับ ขบวนที่มาน่าจะเป็นรถชานเมืองก่อนนะครับ ขบวนที่รถ ธรรมดาที่280จากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ สองข้างทางนี้ก็ยังเป็นชุมชนอยู่นะฮะ ชุมชนย่อยๆแล้ว แต่ก่อนนี่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ รถนั้นมาแล้วนะครับเป็นรถดีเซลรางขบวน280จาก ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ก็เดี๋ยวขบวนด่วนดำก็จะมานะ ตามหลังขบวนนี้ ต้องจอดรอทางก่อนนะครับ วิ่งไปเลยไม่ได้ เครื่องกั้นนั้นยังไม่ดัง ยังไม่ลง ด่วนดำนั้นออก ถึงมักกะสันแล้วนะฮะ เห็นแสงไฟหน้ารถมาแล้ว หรือว่าจะไปพร้อมกันกับขบวน 280 ก็ต้องวิ่งยาวๆเลยแล้วครับแต่เสียงเครื่องกั้นดังแล้วนะฮะโน่นฮะด่วนดำ เครื่องกั้นดังขึ้นนี่ก็ใช่ว่าจะ ได้ทางนะฮะ กว่าจะลงได้ก็ต้อง รออีก ดังจริงครับแต่เครื่องกั้นยังไม่ลง เอา เครื่องกั้นยังไม่ลง กำลังลงครับกำลังลง เฉียดรถไปนะยิ่งเห็นมันลงแล้วก็หยุดหน่อยก็ได้นะครับแป๊บเดียว น่าจะ พ่วงลงยาวทีเดียวเลยนะครับขบวนด่วนดำก็กำลังมา ตอนนี้ลงแล้ว ไม่น่าได้ไปแล้วครับนี่ออกแล้ว ยกขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนดำมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็มาแล้วนะ โน่นครับ เสียเวลามานะสำหรับรถด่วนดำ ผ่านพญาไทมาแล้วนะฮะ หัวรถจากนั้นน่าจะมีปัญหาครับแล้วก็ทำให้ขบวนเสียเวลา ต้องมารอเครื่องกั้นเนี่ยเครื่องกั้นดังขึ้นแล้วครับ พาหูมาสองหัวเลยนะครับ หัวหนึ่งตายหัวหนึ่งมาช่วย Alsthom 4227แล้วก็4217 ผ่านจุดตัดถนนพระราม 6ไปเรียบร้อยครับ พหุกันมาสองหัว